สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพับเหรียญโปรยทานนะครับ ลายโบครับ แบบนี้ครับสวยครับลาย ครับ ลายโบ คลิปนี้ ผมจะใช้ ริบบิ้น ขอบทองครับครับริบบิ้นขอบทองนะครับ ริบบิ้นขอบทอง สิบสองมิล สิบสองมิลนะครับ ครับ ก็ใช้สี่เส้นครับ สี่เส้นยาว สามสิบเซน ตัดปลายทั้งสองด้าน ก็มีกรรไกรนะครับ ไว้ตัด ก็มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกก็ จับริบบิ้นทั้งสี่เส้น ให้เสมอกันก่อน นะครับ เสมอกันก่อนเทียบให้เสมอกันก่อน ก่อนนะครับ แล้วก็ หัก ลงมาประมาณสิบเซนครับประมาณสิบเซน จัดตัวนี้ให้เสมอกัน เสมอกัน ประมาณสิบเซนประมาณสิบเซนครับหักลงมาหักลงมาสิบเซน ครับ ก็กดเลยนะครับกด กด หักลงมาประมาณสิบเซนแล้วก็กดเลยนะครับ จัดให้เสมอแล้วก็หักลงมา ประมาณสิบเซน ประมาณสิบเซน เซน แล้วกดให้ ให้สนิทเลย เสร็จแล้วก็เอามาเส้นหนึ่งก่อน สามเส้นวางไว้ก่อน หนึ่งก่อนนะครับ มาทำฐานครับทำฐาน ทำฐานก่อน เส้นหนึ่งก่อนแล้วก็เส้นสองมา เส้นสองมา ก็ สอดเข้าไปเลย เส้นที่สามมา ก็ ใส่ขึ้นข้างบนเลย นะครับ ขึ้นข้างบนเลยนะครับ เส้นที่สามเลยใส่ขึ้นข้างบนเลยเส้นที่สาม ต่อไปเส้นที่สี่ เส้นที่สี่ ก็สอดเข้ามา ตรงนี้เลยนะครับ เอาตรงนี้เลย แล้วก็จับ เส้นนี้ขึ้นมา เข้ามาข้างในนี้ครับจับเข้ามาข้างในนี้ครับ ข้างในนี้นะครับ มาแล้วก็จัด จัดลูกเข้าไป ให้ชิดครับ เข้าไปให้ชิด ให้ชิดนะครับ อ่าชิดแล้วอ่าให้ชิด ลักษณะนี้ครับชิดแล้ว แล้วก็เอาเหรียญบาทมาใส่ครับ ครับเหรียญบาทมาใส่ เหรียญบาทมาใส่นี่เลยนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ พับ ด้านขวามือเข้ามา เข้ามา แล้วพับข้างล่างขึ้น นะครับ แล้วพับด้านซ้ายมือ มาอีก เหลือตัว ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็พับลงมา พับลงมาพร้อมกับสอด สอดเข้าตรงนี้นะครับเพื่อจะลาดเหรียญไว้ นะครับสอดเข้าไปเลยนะครับ สอดเข้าไปแล้วก็ ดึงครับดึงเบาๆครับ ครับดึงให้เบาๆให้สนิทครับ ก็จัดให้สนิทนะครับ นี่ นะครับ ให้สนิทนะครับเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปแล้วก็กลับด้าน กลับด้านเพื่อจะมา เอาตัวสั้นนะตัวสั้นนะครับรัดเข้าอีกทีหนึ่งเพื่อให้แน่น สอดเข้าไปนะครับนะครับสอดเข้าไป ครับ ก็หมุนมาทางซ้าย สอดเข้าไปนะครับ เข้าไปแล้วหมุนมา สอดเข้าไป ครับ สอดเข้าไป อีกอีกเล็กเส้นหนึ่ง ก็สอดเข้าไปอีกรัดเข้าไปอีกนะครับ รัดเข้าไปอีก อ่าก็เรียบร้อยครับ กับด้านครับนะครับก็จะได้ ลักษณะนี้นะครับ ต่อไป เสร็จแล้วแล้วก็แล้วเสร็จแล้วแล้วก็ เอาเส้นยาวนี่ครับ ครับ มาลักษณะนี้ นะครับ กดหน่อยนึง ครับ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้น เข้ามานี่ สอดสอด แล้วก็ดึงครับดึง ดึงครับอ่าก็จะเป็นลักษณะนี้ครับจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ ขยับมาเส้นต่อไปนะครับเส้นนี้ครับ ทำเช่นเดียวกันพับ พับแล้วก็โค้งริบบิ้นเข้ามา สอดเข้าไปตรงนี้ แล้วก็ ดึงเบาๆ ดึงเบาๆจะดึงเบาๆนะครับ ดึงเบาๆ ดึงเบาๆก็จะเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้นะครับ ต่อไปหมุน เหมือนกัน พับ ครับ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้น สอดไป ดึงเบาๆ ดึงเบาๆดึงเบาๆดึงเบาดึงอ่า สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ไปจะเหลือมันจะเหลืออยู่สองเส้นนะครับตัวสุดท้ายนะครับเอาเส้นนี้พับพับเก็บไว้ก่อน ตอนนี้ก็ พับ เหมือนกันครับ เหมือนกันแล้วก็ โค้งปลายริบบิ้นลงมา สอดเข้าไปตรงนี้ ได้แล้วก็ดึงมาเบาๆครับ ดึงมาเบาๆนะครับ ดึงมาเบาๆก็จะเป็น ลักษณะนี้ครับ นี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับอืม สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเป็นลักษณะนี้ครับ ต่อไปแล้วมาเริ่ม ตัวนี้นะครับเริ่มจากซ้ายไปก่อนนะครับตัวนี้ก็พับลงมานี้ก่อนนะครับหรือจะเอาตัวนี้ สอดเข้าไป ตรงนี้นะครับ ดึงมาลักษณะนี้ แล้วก็บิด บิดปลายริบบิ้นนะครับโค้งเข้ามาลักษณะนี้ ก็สอดเข้าไป แล้วก็ตรงนี้ ก็ดึง สอดเข้าไปใหม่นะครับสอดเข้าไปใหม่ เข้าไปใหม่แล้วก็ดึงนะครับ ดึง อ่ายังไม่ได้ที่จัดใหม่จัดใหม่ จัดให้ได้ครับจัดให้ได้ จัดให้ได้ จัดให้ได้ อ่านี่ต้องมาอย่างนี้นี่ก่อนดึงใหม่แล้วก็ดึงปลายลักษณะนี้แล้วก็บิดเข้ามาอย่างนี้นะครับนี่อ่าอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ นี่นะครับเนี่ยดึง ยังไม่ได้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  อ่า หมุนหมุนอันนี้ก่อนหมุนนี้ก่อนอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้ก่อน หมุนทางนี้ก่อนนี่ พอ ต่อไป ดึง อืม อืม อืมแบบนี้ อืมแบบนี้ นี้อย่างนี้ นี้ตรงนี้ มานี่อ่าอย่างนี้อย่างนี้ จับให้มัน ดูสวยงาม อืม สอดเข้าไป นี่นะ ใส่เข้าไป ตัวสุดท้าย นี่รูปโบแล้ว นะครับ นี้ นี้ ตอนนี้มาตัดตัวสั้นก่อนครับตัดตัวสั้นก่อน ตัวสั้นตัดตัวสั้นก่อน ตัดก่อนตัวสั้นก่อน เหลือไว้เหลือเหลือไว้ประมาณสักมิลหนึ่งครับอันนี้ครับเหลือตัดประมาณนี้ครับ นี่เหลือประมาณนี้ครับตัดทั้งสี่ด้านเลย สี่ด้านเลย เหลือไว้ประมาณสักมิลหนึ่ง อืมตัดทั้งสี่ด้านเลย ประมาณสักเหลือไว้ประมาณสักมิล นี่สี่ด้านเลย อ่านะ ลักษณะนี้ ต่อไปเราก็จับ ปลายริบบิ้นนี้ครับสอดเข้ามานี่นะครับ แบบนี้ นะครับแกะประมาณนี้พอ แล้วก็มาหน้านี้นี่พับขึ้นมาหน่อย เพื่อได้สอดเข้าง่ายตอนนี้สอดพับแล้วก็สอดเข้าไปนี่ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ พับขึ้นมาหน่อย นี่ก็พับขึ้นไปหน่อยเดี๋ยว สอดง่ายๆนะครับ พับ ปลายริบบิ้นมาครับ สอดเข้าไปนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้ ตัวนี้ตัวสุดท้าย ก็พับปลายริบบิ้นมา สอดเข้าไปนี่ครับ นะครับ นะครับนะครับ ก็ได้เป็น ลายริบบิ้นนะครับ ครับแล้วก็ตัด ตัดส่วนที่เลยไปนี้ออกครับตัดออกเลยนะครับ ตัดออกไปเลย ชึดอืมตัดออกไป ชึดตัดออกไป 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 น่าก็เสร็จแล้วครับ พับเหรียญโปรยทานลายริบบิ้นครับสวยงามมากแล้วครับเสร็จแล้วครับ ก็ เยี่ยมมากเลยฝีมือของที่เราทำ ก็ ทำในลักษณะนี้นะครับ นะครับสวยงามมากเลย ก็ขอบคุณมากนะครับที่ เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ด้วยนะครับขอบคุณครับ